พิธีกรชื่อดังสูญเสียคุณพ่อสัญญาลูกคนนี้จะทำให้ป๊าภูมิใจจนถึงที่สุด อีกหนึ่งพิธีกรแถวหน้าเมืองไทยอย่างก๊อตจิทัชกรบุญลพยานันท์ หากใครติดตามจะเห็นว่าเธอนั้นทำหน้าที่ตัวเอง สร้างเสียงหัวเราะสร้างความสุขให้แฟนคลับได้รับชมอย่างต่อเนื่อง และเราก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ที่อินสตาแกรมทาม่าก๊อตจิ ล่าสุดก๊อตจิได้แจ้งข่าวเศร้ากับการสูญเสียคุณพ่อ โดยโพสต์ภาพคุณพ่อพร้อมแคปชั่น ลูกคนนี้จะทำให้ป๊าภูมิใจจนถึงที่สุด รักป๊านะ พร้อมแจ้งกำหนดการสวดพระอภิธรรมและฌาปนกิจ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่ร่วมอาลัยจำนวนมาก ทางทีมงาน Sbb Daily ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ